แม้แต่ฟอรัมแฮกเกอร์ชื่อดังอย่าง BreachForums ก็ไม่รอดจากการรั่วไหลของข้อมูล ฐานข้อมูลผู้ใช้กว่า 323,000 รายถูกเผยแพร่บน Shiny Hunt RS พร้อมข้อมูล Metadata และอีเมลที่อาจจะระบุตัวตนได้ แม้แอดมินจะยืนยันว่าข้อมูลมาจากเหตุการณ์ปี 2025 และไม่มีการเจาะระบบโดยตรง แต่เหตุการณ์นี้ตอกย้ำว่าชุมชนอาชญากรรมไซเบอร์ก็เสี่ยงโดนเปิดโปงเหมือนกัน เจ้าหน้าที่ภาษีฝรั่งเศสถูกกล่าวหาว่าแอบขายข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้คริปโตให้กับอาชญากร ส่งผลให้เกิดเหตุโจมตีถึงบ้าน และภัยคุกคามต่อผู้ถือสินทรัพย์ดิจิทัลในฝรั่งเศส และต่างประเทศ เหตุการณ์นี้ตอกย้ำความเปราะบางของข้อมูลส่วนบุคคลในระบบรวมศูนย์ แม้คริปโตจะให้ผู้ใช้ควบคุมทรัพย์สินเองก็ตาม เงินคริปโตผิดกฎหมายในปี 2025 พุ่งแตะ 1.58 แสนล้านดอลลาร์ สร้างสถิติใหม่ในรอบ 5 ปี จากรายงาน TRM Labs พบว่ากิจกรรมที่เชื่อมโยงกับรัสเซีย และการใช้ stablecoin Ruble เป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ แม้สัดส่วนอาชญากรรมเมื่อเทียบกับปริมาณธุรกรรมรวมจะลดลง แต่ความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง และการใช้โครงสร้างพื้นฐานคริปโต โดยรัฐยังคงเป็นประเด็นที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด การเปิดตัวโทเคน WLFI พร้อมแผนใหญ่ของ World Liberty Financial และ Stablecoin 1 ดอลลาร์สหรัฐกำลังเขย่าวงการ DeFi ทั่วโลก นักลงทุนรายแรกเทขายทำให้ราคา WLFI ร่วง 12%เหลือ 0.246 ดอลลาร์ทันทีหลัง list ใน Binance OKX และ Bybit ความเคลื่อนไหวนี้อาจกำหนดมาตรฐานใหม่ด้านความโปร่งใส และความมั่นคงของโปรเจกต์ DeFi ในอนาคต Solana เร่งปล่อยอัปเดต V34 สำหรับ Validator ท่ามกลางกิจกรรมเครือข่ายที่พุ่งสูงขึ้น การอัปเดตนี้เน้นแก้ไขความเสถียรและความปลอดภัยของระบบ โดยแนะนำให้ Validator ทุกคนอัปเดตทันทีเพื่อป้องกันปัญหาเทคนิค การอัปเกรดครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาระยะยาว เพื่อรองรับการเติบโตของ DeFi NFT และสินทรัพย์จริงบน Solana เม็ดเงินลงทุนกว่า 1.5 พันล้านดอลลาร์จาก CME และ Binance ในสัญญา Futures XRP กำลังเขย่าตลาดคริปโต Ripple ได้รับใบอนุญาต EMI และ Crypto Asset จาก FCA สหราชอาณาจักรหนุนการใช้ XRP ชำระเงินข้ามพรมแดน ขณะที่ราคา XRP เคยแตะ 2.35 ดอลลาร์ แต่ร่วงต่อเนื่อง 5 วัน แนวรับสำคัญอยู่ที่ 1.98 ดอลลาร์ และ 1.66 ดอลลาร์ ข้อความแจ้งเตือนจากแอป Betterment เสนอให้โอนคริปโต 10,000 ดอลลาร์ เพื่อรับผลตอบแทน 3 เท่า สร้างความสับสนในหมู่ผู้ใช้ทันที บริษัทชี้แจงว่านี่คือข้อความที่ไม่ได้รับอนุญาตจากระบบภายนอก และขอให้ผู้ใช้เพิกเฉยต่อข้อเสนอนี้ เหตุการณ์นี้สะท้อนความเสี่ยงของการสื่อสารในโลกการเงินดิจิทัลที่ต้องระวังเป็นพิเศษ BNY Mellon เปิดตัวบริการเงินฝากแบบโทเคนบนบล็อกเชนสะเทือนวงการธนาคารดั้งเดิม บริการนี้เปิดทางให้ลูกค้าสถาบันโอนเงินฝากแบบดิจิทัลได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัย พร้อมรองรับการชำระเงินและหลักประกันแบบเรียลไทม์ในโลกการเงินยุคใหม่ เมื่อ AI กำลังเปลี่ยนงานมนุษย์อย่างรวดเร็ว ไต้หวันเริ่มถกเถียงการผสานรายได้พื้นฐานถ้วนหน้ากับคริปโต เพื่อสร้างเครือข่ายความปลอดภัยใหม่ ผู้เชี่ยวชาญเสนอใช้บล็อกเชนและสมาร์ทคอนแทคลดต้นทุน เพิ่มความโปร่งใส และกระจายโอกาสทางเศรษฐกิจสู่ทุกคน สัญญาออปชั่นบิตคอยน์และอีเทอร์มูลค่ารวมกว่า 2.4 พันล้านดอลลาร์หมดอายุในวันนี้ ท่ามกลางความผันผวนของตลาดที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ข้อมูลชี้ให้เห็นว่าทั้ง BTC และ ETH มีการซื้อขายที่ระดับราคาสำคัญ ขณะที่ CME เตรียมขยายตัวเลือกออปชั่น Solana และ XRP เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับนักลงทุน การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของ Tether บน Tron ด้วยการมิน USDT มูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์กำลังสะท้อนสัญญาณสภาพคล่องใหม่ในตลาดคริปโต ปี 2026 เริ่มต้นด้วยการที่ Tether สร้าง USDT จำนวนมหาศาล และเก็บไว้ในคลังสำรอง รอรองรับความต้องการที่อาจพุ่งสูงขึ้น Tron ยังคงเป็นเครือข่ายหลักสำหรับ USDT ด้วยค่าธรรมเนียมต่ำและความเร็วสูง การเตรียมสภาพคล่องล่วงหน้าเช่นนี้ ช่วยให้ตลาดพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว รัฐบาลเกาหลีใต้เตรียมปฏิวัติการคลัง ด้วยแผนใช้ 25%ของงบประมาณผ่านสินทรัพย์ดิจิทัลภายในปี 2030 โครงการนำร่องจะเริ่มในปี 2026 ด้วยการแจกเงินอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้าในรูปแบบโทเค็นฝาก ระบบนี้จะเชื่อมต่อกับบล็อกเชนและต้องปรับกฎหมายใหม่ เพื่อรองรับการใช้โทเค็นดิจิทัลในงบประมาณชาติ